รองศาสตราจารย์สุรวาท ทองบุเชิญก่อนครับ และตามด้วยศาสตราจารย์กนกวงศ์ตวาดครับ
เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กับผมรองศาสตราจารย์สุรวาท ทองบุ ผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ จากหลักการและเหตุผล ที่ เสนอให้รัฐสภาแห่งนี้ได้ทราบ ได้เอกสารและก็ท่านที่ท่านรัฐมนตรีว่าการได้ เรียนเมื่อสักครู่นี้ ผมเรียนว่า ผมเห็นด้วยที่จะ ให้มีการรับหลักการ ร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้ประโยชน์ ผลงานวิจัยและนวัตกรรมนี้นะครับ ด้วยหลักการเหตุผลที่สำคัญยิ่งก็คือ ทำให้ผู้รับทุนหรือนักวิจัยสามารถที่จะเป็นเจ้าของผลงานวิจัย และก็มีการนำผลงานวิจัยนั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ให้กับ สังคมประเทศชาติด้วย และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ การจูงใจ ให้มีการวิจัย นะครับ ถ้าไม่จูงใจให้นักวิจัยได้ทำงานวิจัยแล้วก็จะไม่มีผลงานวิจัยที่จะ ส่งเสริมให้นำไปใช้ประโยชน์ และนอกนั้นยังกำหนดกลไกและมาตรการบังคับให้เกิดความสมดุลให้เกิดประโยชน์สำหรับผู้วิจัยและส่วนรวมด้วย ด้วยหลักการและเหตุผลดังกล่าวนะครับ เป็นเหตุผล สำคัญที่จะต้องสนับสนุนอย่างยิ่งให้เกิดพระราชบัญญัตินี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะ ให้ข้อคิดเพื่อให้การปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้เมื่อมีการประกาศใช้เนี่ยเป็นไปตามเจตนารมณ์ของหลักการและเหตุผลที่กล่าวนั้นนะครับ สิ่งที่เราควรคำนึงมากที่สุดก็คือการจูงใจผู้วิจัยนะครับ และที่สำคัญจะต้อง ให้สิทธิประโยชน์ของผู้วิจัย เป็นสำคัญ จึงจะ สร้างแรงจูงใจได้ นะครับ แต่เมื่อดูร่างพระราชบัญญัตินี้นะครับ ตัวผู้วิจัยเองเนี่ยค่อนข้างจะยากลำบากที่จะเป็นเจ้าของงานวิจัย ครับจะมีผู้อื่น เป็นเจ้าของงานวิจัย และพร้อมที่จะรับหรือโอน หรือร้องขอ หรือ นำคืนไปให้ผู้ให้ทุนเนี่ย ได้ ไม่ยากแล้วก็มีหลายโอกาส และโอกาสที่จะเป็นเจ้าของงานวิจัยนั้นยาก ท่านประธานครับผู้ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการนี้มันมีผู้ให้ทุนผู้ให้ทุนก็คือหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่ให้ทุน และผู้รับทุน นะครับผู้รับทุนนี้ ในบทนิยามยังเขียนว่าเป็นบุคคลธรรมดาหรือคณะบุคคลหรือนิติบุคคล แต่ก็ยังมีผู้วิจัยนะครับผู้วิจัยคือผู้ดำเนินการวิจัยนั่นเอง แต่ว่า เมื่อมาเรียงอย่างนี้นะครับยังเป็นที่สับสนว่าผู้วิจัยเนี่ยจะเป็นผู้รับทุนได้ไหมในเมื่อผู้วิจัยก็เป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นกลุ่มบุคคลธรรมดา ท่านประธานครับหนักกว่านั้นนะครับในมาตรา 8 เมื่อดำเนินการวิจัยเสร็จสิ้นแล้วมีการเผยแพร่ต่อสาธารณะ แล้ว นะผู้วิจัยเองเนี่ยยังไม่สามารถเป็นเจ้าของได้ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว การที่เขาทำงาน เป็นเจ้าของผลงาน ในเอกสารรายงานวิจัยเจ้าของผลงานวิจัยก็ต้องเป็นผู้วิจัย อย่างเป็นอื่นไม่ได้ แต่ใน พระราชบัญญัตินี้ ยังไปให้ผู้รับทุน ซึ่งไม่ใช่ผู้วิจัยด้วยซ้ำนะครับประสงค์ที่จะใช้ผลงานวิจัย ประสงค์นะครับถ้าไม่ประสงค์ จึงแจ้งให้หัวหน้า โครงการอีกหัวหน้าโครงการก็ไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของผลงานวิจัยนะครับเป็นใครก็ไม่รู้ อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมา ได้แจ้งให้กับผู้วิจัยแต่อย่างไรก็ตามผู้วิจัยจำเป็นจะต้องร้องขอ จากคณะกรรมการ เพื่อขอเป็นเจ้าของถ้าคณะกรรมการไม่ให้ คืออะไรครับ ก็คือไม่ได้เป็นเจ้าของ การจูงใจให้ทำการวิจัยนั้นควรที่จะเริ่มต้นตั้งแต่สัญญาแล้วครับว่าเมื่อทำวิจัยเสร็จแล้วใครจะเป็นเจ้าของมีสัดส่วนเมื่อมีสิทธิประโยชน์หรือรายได้ ใครคือผู้ที่จะได้ส่วนแบ่งเท่าไหร่การจูงใจมันควรจะเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนทำการวิจัยแต่ท่านได้มากำหนดไว้ในมาตรา 8 ว่าทำการวิจัยแล้ว ผู้รับทุนซึ่งไม่ใช่ผู้วิจัยด้วย นะครับ มีความประสงค์จึงยื่นขอถ้าคณะกรรมการไม่ให้ก็ไม่ได้เป็นเจ้าของอีก นะครับแล้วก็ถ้าไม่ประสงค์จะให้ผู้วิจัยขอถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่ได้อีกเห็นไหมครับ มันไม่ได้คุ้มครองพระราชบัญญัตินี้ควรจะการจูงใจนั้นก็ควรจะคุ้มครองสิทธิ ของผู้วิจัย อาจารย์ครับยังมีอีกหลายประเด็นที่ มันจะไม่ส่งเสริมให้เกิดการ ให้จูงใจให้เขาทำมาตรา 11เนี่ย ยังบังคับอีกนะครับว่า ผลงานวิจัยนั้นหากเจ้าของผลงานวิจัยซึ่งอาจจะเป็นผู้รับทุนหรือผู้วิจัยเอง ไม่เอาไปใช้ภายใน2 ปีให้ตกเป็นของผู้ให้ทุน ท่านประธานครับ อยากจะบอกว่าผู้วิจัยเนี่ยไม่ใช่ผู้รับจ้างทำวิจัยนะครับเป็นผู้รับการสนับสนุนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเขาย่อมเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของตั้งแต่แรกทรงสิทธิ์ของการเป็นเจ้าของตั้งแต่แรกไม่ใช่ไม่ใช้ผลงานวิจัยภายใน2 ปี แล้วก็ยึดคืนมาเป็นของผู้ให้ทุนสนับสนุนนะครับไม่ใช่จ้างนะครับผู้ให้ทุน และ2 ปีเนี่ยมีหลายเรื่องที่ผู้วิจัยเองไม่อาจที่จะเอาผลงานวิจัยนั้นไปใช้ได้เองบางครั้งต้องใช้ปัจจัยบางครั้งต้องใช้ ศักยภาพหรือใช้อำนาจหรือบทบาทหน้าที่ที่ผู้วิจัยไม่มีก็ทำเอาผลงานวิจัยนั้นไปใช้ไม่ได้ แล้วก็บอกว่าต้องตกเป็นของผู้ให้ทุนแท้จริงแล้วไม่ว่าใครจะใช้งานวิจัยชิ้นนี้ ไปที่ใดก็ตามสิทธิประโยชน์และความเป็นเจ้าของของเขา การทรงสิทธิ์ซึ่งเป็นความเป็นเจ้าของนั้นควรจะมีอยู่ทุกเมื่อไม่ใช่ คนโน้นคนนี้เอาไปเป็นเจ้าของแล้วก็ทำให้เขาหมดสิทธิ์ มาตรา 13 นะครับ ผู้รับทุน นำผลการวิจัยไปใช้ในกรณีที่เขาขอเป็นเจ้าของเกิดรายได้ จึงมาคิดว่าจะจัดสรรอย่างไร อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผมจึงเห็นว่า งานนี้เนี่ยจะไม่เป็นธรรมและไม่คุ้มครองผู้วิจัยด้วย นอกนั้นยังเปิดโอกาสให้ผู้ซึ่งอยากเป็นเจ้าของผลงานวิจัยไปเจรจากับผู้วิจัยถ้าตกลงกันไม่ได้ให้ไปที่คณะกรรมการคณะกรรมการพิจารณาเป็นอย่างไรให้เป็นไปตามนั้นนั่นก็หมายถึงว่า ไปมัดมือชกผู้วิจัยอีกผู้วิจัยก็ไม่มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของนะครับหรือแม้เกิดเหตุสงครามนายกรัฐมนตรีโดยครม.เห็นชอบก็ตามก็ยังสามารถที่จะนำเอางานวิจัยนั้นไปใช้และเกิดประโยชน์อย่างไรนั้นก็ ซึ่งผู้วิจัยอาจจะไม่ยินยอมก็ได้ท่านประธานครับ ที่ผมกราบเรียนมา เรื่องนี้ค่อยๆเป็นละเอียดและก็อาจจะเข้าใจไม่ง่ายนะ แต่ว่าเวลามันสั้นผมขออนุญาต เพิ่มเวลาอีกสักนิดหนึ่งนาทีนะครับว่า ถ้าจะให้พระราชบัญญัตินี้ จูงใจและคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของผู้วิจัยผู้วิจัยเท่านั้นที่จะสร้างผลงานนะครับถ้าหากเขาไม่ได้มีความเป็นเจ้าของถ้าหากเขาไม่ได้รับการแบ่งปันสิทธิประโยชน์หรือรายได้อะไรแล้วเนี่ยยากที่จะจูงใจ นะครับผมเลยมีข้อเสนอฝากไปยังกรรมาธิการที่จะตั้งขึ้นว่าเพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์นี้ คิดว่าการบริหารจัดการตรงนี้ การตกลงว่าใครจะเป็นเจ้าของ ผลงานวิจัย นั้นควรจะทำก่อนการวิจัย มีสัดส่วนเท่าใดไม่ว่า จะตกเป็นของใครใครเป็นเจ้าของก็ตาม ผู้ทำวิจัยเนี่ยย่อมที่จะ เป็นเจ้าของมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของด้วยและได้รับสิทธิประโยชน์หรือได้รับการแบ่งปันจากรายได้ที่เกิดขึ้นครับ ถ้าอย่างนี้แล้ว จึงจะจูงใจให้เขาอยากจะทำและก็พิจารณาให้รอบคอบว่า ข้อกำหนดว่า2 ปีนั้นจะต้องใช้ผลงานวิจัยนี้ในขณะที่ผู้วิจัยบางทีไม่มีอำนาจหน้าที่ไม่มีบทบาทที่จะใช้งานวิจัยนั้นไม่มีศักยภาพไม่มีทุนที่จะทำหรือแม้แต่ระเบียบกฎหมายที่ กำหนดไว้ไม่อนุญาตให้ทำเพราะฉะนั้น ผลงานวิจัยนี้ก็จะตกเป็นของผู้อื่น นะครับอย่างไรก็ตามจะตกไปเป็นของผู้อื่นหรือใครไปทำอะไรก็ตามผมฝากเรียนว่าสิทธิที่เขาพึงจะได้ก็คือสิทธิประโยชน์การเป็นเจ้าของและ รายได้ที่เกิดขึ้นเขาควรจะได้รับการแบ่งปันจึงขอฝากเรียนฝากท่านประธาน ให้ข้อสังเกตนี้ไปยังคณะกรรมการวิสามัญที่จะตั้งขึ้นเพื่อปรับปรุงแก้ไข พระราชบัญญัตินี้ให้สมบูรณ์ถูกต้องเหมาะสมส่งผลต่อการปฏิบัติให้เป็นไปตามเจตนารมณ์เป็นการจูงใจ และให้เกิดผลงานและนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับต่อไป